ขอบคุณตากล้องด้วยนะฮะ ตากล้องเซ็นทรัลนะเนี่ย
ใช่ไหม
ตากล้องของประจำที่เซ็นทรัลเลยนะ
ใช่ไหม
นี่เขาถือกล้องโปโกมาเลยนะ
อ่า
กูพูดถูกว่าโปโก
โกโป
โกโป
เดี๋ยวจูน error วันนี้ error บ่อยแล้วเราเนี่ย
โกโปไป
GoPro
อ๋อโกโปรนะ
โกโปโกโป โกโกโบโกโบลิหรือเปล่า
ฉันรู้เวลา
หิมะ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  สวัสดีครับเขยลาวพากินพาเที่ยวครับมื้อนี้เขยลาวพาลูกสาวนะครับ มาเที่ยว เซ็นทรัลมหาชัยนะครับอ้าวเบิ่งบรรยากาศครับ สวยงามครับ พี่น้อง เห็นบ่งามครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็หลายนะครับ นะ ประดับไฟสุดยอดเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ ครับ สาวๆ2025นะครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม ประดับไฟสวยงามครับ ผู้ใดอยากมาเซ็นทรัลมหาชัยนะครับก็มาได้ ครับ ประดับไฟสวยงามมาก มื้อนี้ก็สิมีเขาสิปล่อยหิมะนะครับมื้อนี้ผมมาวันที่15นะครับ15ธันวานะครับ นะ เขาสิปล่อย หิมะนะครับเป็นรอบเป็นรอบเดี๋ยวก็จะพาพี่น้อง ไปเล่น หรือไป ชมนะครับตอนเขาปล่อยหิมะนะครับ สวยงามมากพี่น้อง ผู้สาวผู้บ่าวก็มาหลายหลายพี่น้อง เห็นไหมเห็นบ่ <laughs> เห็นบ่ผู้สาว ครับ2025นะครับ
ถูกไหม 4 กันยา ที่4นะ ขอบคุณตากล้องด้วยนะฮะ ตากล้องเซ็นทรัลนะเนี่ย
ใช่ไหม
ตากล้องของประจำที่เซ็นทรัลเลยนะ
ใช่ไหม
นี่เขาถือกล้องโปโกมาเลยนะ
อ่า
กูพูดถูกว่าโปโก
โกโปโก
โกโป
เดี๋ยวจูน error วันนี้ error บ่อยแล้วเราเนี่ย
โกโปไป
โกโปร
อ๋อโกโปรนะ
โกโปโกโป โกโกโบโกโบลิหรือเปล่า
ฉันรู้เวลา
ตัวนี้ก็บอนคนมาถ่ายภาพนะครับก่อนที่เขาเฮ็ดทันนี่พี่น้อง <laughs> สวยงามเลยพี่น้องประดับไฟเต็มๆเลย อ้าว ครับ น้องปอยกับเล่นปอยหิมะนะครับ หิมะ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  หิมะหล่นแล้วครับพี่น้องหิมะ หิมะสวยๆพี่น้อง <laughs> ม่วนม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลายน้องปอยม่วน น้องปอยม่วน เอาน้องปอยไปหาพูดมา หาหนึ่งแล้วหาหนึ่งแล้ว เอานี่ ไปแล้วครับพี่น้อง อ่ะ สนุกไหมลูก สนุกไหม <laughs> อ้าว ลูกสาวเคยล่าก็ม้วนม้วนเนี่ยน้องปอยพูดอะไรวะนะ <laughs> ไปไปไปเลียนเลียนเลียน เลียนเลียน <laughs> จบ น้อง เฮ้ย ไปยังบ่ไปบ่ไปบ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่ขึ้นหลักไปแล้วรถไปรถ นู่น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 ลงไปเป็นฟองเป็นฟองเลย ไปดูกล้องก่อนจ้า มวนของเพิ่นแล้วพี่น้อง มวนของเพิ่นหลาที่นี่ ไป ตลอดแล้ว เอาเขาออกอยู่นี่ละ เขาออกอยู่ที่นี่พี่น้อง ไปใส่ละไป ฮะ เอาไปใส่ ว่าไปหนึ่งอยู่ใส่เนาะ หนึ่งอยู่ใส่ หนึ่งอยู่ใส่ลูก ไปหนึ่งอยู่ใส่ ป้าหยุดหยุดหยุดไปอันเข้ามาในห้างแล้วพี่น้อง อ่ะเข้ามาในห้างแล้วพี่น้อง ลูกสาวยังเล่นอยู่เขาดื้อเขานี่นั่น
เดี๋ยวเจียกมัด
ปวดแล้ว หาวฮัก วานไปเล่นใน นี่มา ความดื้อของเพิ่นเบิ่ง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 พี่น้อง ป้อนเขาไปน้ำ
มันเป็นอย่างของเขาตก
ป้อนเขาไปน้ำบ่นี่ เล่นไปน้ำป้อนเขาไปน้ำบ่ ไป เอ้ย โหดโหด
มาคือรักมากขนาดนั้นรักนี้ขนาดนั้นเด้งขึ้นมาเนี่ย
ไป เบิ่งคุ้มดื้อของเพิ่นพี่น้อง เอาไปเบิ่งดูเลยโอ้ยมันมอง ไปพุทธ
มานี่มามานี่มาไปมานี่
ไปกับเบนแล้ว
จับมือจับมือ จับมือจับมือ
มาคัด
ผ่านมาเคยมา เดือ จ้าเลยจ้าจ้าจ้าก่อนจ้า จ้าก่อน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 เอาจ้าก่อนจ้าก่อนจ้า จ้า ขอบคุณครับ อ่ะวิ่งวิ่ง วิ่ง ไปได้ของเล่นด้วย ไป หนูมาห้างหนูได้ของเล่นด้วย อ้าวหนูได้อะไร ลาบูบู ไป ขอบคุณครับ
ที่ปล่อยมาได้แบบของเล่นแล้ว
ไป <laughs> ดื้อแม่ดื้อจนได้ของเล่นแล้วพี่น้องมึงนะ <laughs> ไปไป ความขี้ดื้อของเพิ่นบ่ไปพุ่นไปหาเบนพุ่นหาหนึ่งไป ทางไป ไปกลับบ้านได้แล้ว น้องปอยกลับบ้านได้แล้ว น้องปอย น้องปอยเอ้ย กลับบ้านได้แล้ว
สนใจแล้ว
<laughs> สนใจเลยสิ
ไปปล่อยวิ่งมา
ไปวิ่งตามเบนไป วิ่งตามเบนเร็วๆวิ่งตามเบนแล้ว เด็ก
พี่ทำบุญช่วยเด็กน้ำท่วมก่อนกลับ
เอาละบัดนี้ตุ๊กตา เล่นตุ๊กตาแล้วบัดนี้
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว ต้องปล่อยออกไปแล้วครับ เอิดเอิด เอิดเอิดเอิดสนุกเลย เขยลาวพากินพาเที่ยวนะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยลาวนี้นะครับผู้ใดอยากมาเที่ยว เซ็นทรัลมหาชัยก็มาได้นะครับนะ ก็สวยๆแบบนี้ครับ บรรยากาศครับ